ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า ขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา รู้ในเรื่องกรรมและผลของกรรมเป็นต้น จงบังเกิดมีแก่ศรัทธาญาติโยมสาธุชนคนดี ทุกคนทุกท่าน ที่เป็นผู้ใคร่ในศีลในการฟังธรรมเป็นต้น ต่อจากนี้ไปอาตมาก็จะได้หยิบยกน้อมนำเอาพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้ทรงแสดงเอาไว้ ที่มีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่สี่สิบสองหน้าสองร้อยเก้าเป็นต้น คัมภีร์ขุททกนิกายคาถาธรรมบุตร วันนี้ก็จะได้นำ เอาเรื่องกฏของกรรมมาแสดงให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้สดับรับฟังกัน เพื่อที่จะได้มีความรู้ถูกมีความเข้าใจถูกนะในเรื่องกรรม ผลของกรรมในเรื่องของเหตุของผล จะได้ดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกที่ควร ชีวิตก็จะได้รับความสุขทั้งในภพนี้แล้วก็ในภพต่อๆไปด้วย ท่านสาธุชนทั้งหลายพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงในเรื่องกฏของกรรม เอาไว้ทั้งกรรมดีและกรรมชั่วแต่ในวันนี้จะมาพูดถึง กฎของกรรมชั่ว กรรมชั่วนั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่าบุคคลใดกระทำเอาไว้แล้ว ถึงแม้ว่าบุคคลนั้นจะหนีไปอยู่ในซอกแห่งภูเขา บุคคลนั้นก็ไม่สามารถที่จะพ้นจากกรรมชั่วได้ หนีไปอยู่กลางอากาศหรือว่าหนีไปอยู่ใน ท้องมหาสมุทรซึ่งมีความลึกซึ่งมีความลึก แปดหมื่นสี่พัน โยชน์เขาก็ไม่สามารถที่จะหนีพ้นกฎของกรรมได้ นะ หรือจะหนีไปอยู่ในสถานที่ มีประมาณเนื้อที่ประมาณเท่ากับขนของทราย ขนของเนื้อทรายบุคคลนั้นก็ไม่สามารถที่จะพ้นไปจากกรรมชั่วได้เลย นะเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายบุคคลทำกรรมใดไว้ก็จะต้องได้รับผลของการกระทำนั้นอย่างแน่นอนทั้งในชาตินี้ ในชาติหน้าและชาติต่อๆไปจนกว่าจะเข้านิพพาน นะกรรมชั่วได้โอกาสเมื่อไหร่ก็จะส่งผลให้เสวยความทุกข์ในภพชาติที่ตนเองไปเกิดแล้ว ดังเรื่องของอุบาสกชื่อว่ามหากาล อาตมาก็จะได้นำมาแสดงโดย ย่อพอสังเขปก็เพื่อที่จะทำให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้มองเห็นกฎของการกระทำ ว่ากฎของการกระทำนั้นเป็นกฎที่ยุติธรรมที่สุด กฎหมายบ้านเมืองบางครั้งบางคราวก็ไม่ยุติธรรม แต่กฎของกรรมหรือกฏแห่งกรรมนั้นเป็นกฎที่ยุติธรรมที่สุด ใครทำกรรมใดไว้ก็จะต้องได้รับผลของการกระทำนั้นตามสมควรแก่เหตุ ฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาอาตมาก็จะได้ ยกเรื่องราวของอุบาสกชื่อว่ามหากาลมาแสดงโดยสังเขป ในครั้งหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราทรงประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน กรุงสาวัตถีมหานคร ก็ในคราวนั้นมีอุบาสกคนหนึ่งนะชื่อว่ามหากาลอุบาสก เป็นอุบาสก ชั้นอริยสาวกคือเป็นพระโสดาบัน ได้ฟังธรรมไปได้ไปฟังธรรมแล้วก็รักษาศีลห้าศีลแปดอยู่เป็นประจำนะทุกๆวันพระที่พระวิหารเชตวันนั่นแหละ แล้วก็ฟังธรรมอยู่ตลอดราตรี อยู่ต่อมาในคืนวันหนึ่งก็มีพวกโจรได้ไปขโมยของที่เรือนหลังหนึ่ง เมื่อเจ้าของตื่นขึ้นก็ไล่ติดตามไป พวกโจรนั้นก็ได้วิ่งหนีไปทางพระ วิหารเชตวัน เวลานั้นเป็นเวลาจวนจะสว่าง เมื่อวิ่งไปถึงริมสระโบกขรณีนอกวัดก็ได้เห็น มหากาลอุบาสกกำลังจะล้างหน้าอยู่ที่สระโบกขรณีนั้น พวกโจรนั้นก็ได้ทิ้งของแล้วก็หนีไป คือทิ้งไว้ ข้างๆอุบาสกมหากาลนั่นแหละ พวกเจ้าของตามมาก็เห็น ของก็เข้าใจว่าอุบาสกนั้นเป็นโจร จึงกล่าวขึ้นว่า เจ้าขึ้นไปขโมยของที่บ้านเรือนของเรา แล้วหนีมาทำเป็นเหมือนมาฟังธรรมอยู่ที่วัด ว่าแล้วก็พากันจับทุบตี จนมหากาลนั้นถึงซึ่งความตาย แล้วก็ทิ้งไว้ในที่นั้น แล้วพากันกลับไป เช้าขึ้นพวกสามเณรก็ออกไปตักน้ำก็ได้พบเห็นจึงนำความนี้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมหากาลอุบาสกที่ฟังธรรมอยู่ ในวัดตลอดจนตลอดราตรี แล้วได้ถูกฆ่านอนตายอยู่ที่ริมสระโบกขรณี พระเจ้าค่ะ เป็นการตายอย่างไม่สมควรเลยพระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าจึงทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สำหรับในชาตินี้เป็นการตายอย่างไม่สมควรจริง แต่ว่าสมควรกับกรรมที่เขาทำไว้แล้วในภพชาติปางก่อน เมื่อพระองค์ตรัสอย่างนี้แล้วพระภิกษุทั้งหลายก็ทูล ให้ขอให้พระองค์ทรงแสดงบุพกรรมของอุบาสกนั้นให้ฟัง ฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์จึงทรงแสดง ให้ฟังว่า ในครั้งอดีตกาลล่วงนานมาแล้วมีพวกโจรอยู่ในดงแห่งหนึ่ง ใกล้บ้านชายแดนตำบลหนึ่ง ในแว่นแคว้นของพระเจ้าพาราณสี พระเจ้าพาราณสีจึงโปรดตั้งอำมาตย์คนหนึ่งให้ไปอยู่รักษาที่ปากดงนั้นพร้อมกับบริวารเป็นอันมาก อำมาตย์ อำมาตย์คนนั้นรับค่าจ้างของคนทั้งหลายแล้วก็ส่งคนจากปากดงข้างนี้ไปถึงปากดงข้างโน้น รับคนจากปากดงข้างโน้นมาส่งถึงปากดงข้างนี้พร้อมกับบริวารเสมอมา อยู่ต่อมาวันหนึ่ง มีบุคมีบุคคลคนหนึ่งขับเกวียนมากับภรรยาสาวสวย เมื่อมาถึงที่ปากดงนั้นก็แจ้งต่ออำมาตย์นั้นว่า จะข้ามดงไปในวันนี้ ขอท่านได้ช่วยกรุณาจัดการให้คนส่งข้าพเจ้าข้ามดงไป ในวันนี้ด้วยเถิด พออำมาตย์คนนั้นได้แลเห็นภรรยาสาวสวยของบุรุษนั้น ก็นึกชอบใจทันที จึงคิดขึ้นมาว่า เราจะต้องหาอุบายฆ่าบุรุษนี้ให้ได้ แล้วริบเอาภรรยาสาวสวยของมันไว้เป็นของเรา ครั้นบุรุษนั้นคิดดังนี้แล้วจึงบอกว่าวันนี้เย็นแล้วพรุ่งนี้เถอะจึงไป คืนวันนี้ พักที่บ้านของเราก่อน บุรุษนั้นจึงว่ายังไม่เย็นเลยขอรับ เวลายังเหลืออยู่มาก ตะวันยังเพิ่งบ่ายขอได้โปรดจัดส่งให้ผมไปเถอะ อำมาตย์นั้นจึงว่าแกมันหัวดื้อ ว่าแล้วก็ให้พวกลูกน้องฉุดเกวียน บุรุษนั้นไปจอดพักไว้ที่ประตูบ้านของตน แล้วก็สั่งให้จัดข้าวปลาอาหารไปให้บุรุษนั้น บุรุษนั้น ก็ค้างคืนอยู่ณที่นั้นแหละ พอถึงเวลาจวนสว่างคืนวันนั้น เขาก็ให้บริวารของเขาคนหนึ่ง ลอบเอาแก้วมณีของเขาดวงหนึ่งไปซ่อนไว้ในเกวียนของบุรุษนั้น แล้วเขาจึงให้ ส่งเสียงเอะอะขึ้นว่าโจรเข้าบ้าน แล้วให้ บ่าวไพร่โวยวายขึ้นว่าแก้วมณีหายไป เขาก็สั่งให้ตรวจค้นทั้งภายในภายนอกบ้าน พวกบริวารก็ไปค้นได้แก้วมณีที่เกวียนของบุรุษนั้น แล้วเขาให้จับบุรุษนั้นฆ่าเสียยึดเอาภรรยาของบุรุษนั้นไว้เป็นภรรยาของตนเอง เวลาอมาตย์นั้นตายจากชาตินั้นไปแล้ว ก็ไปเสวยทุกข์อยู่ในอเวจีมหานรกตลอดสิ้นกาลนาน เมื่อพ้นจากนรกมาแล้วไม่ว่าจะมาเกิดเป็นมนุษย์ในชาติใดๆ ก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นโจรผู้ร้ายแล้วก็ถูกฆ่าตายทุกชาติมา กระทั่งถึงชาติที่มาเป็นมหากาลอุบาสกในสมัยพุทธกาลนี้ อันเป็นชาติที่หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นเขา เพราะฉะนั้นจึงว่าเขาตายในชาตินี้เป็นการสมควรกับบาปกรรมที่เขาทำเอาไว้แล้วในภพชาติปางก่อน ท่านสาธุชนทั้งหลาย ครั้นพระพุทธองค์ทรงแสดงบุพกรรม ของอุบาสกมหากาลอย่างนี้แล้ว จึงตรัสพระคาถาอันนี้เอาไว้ว่า อัตตนาหิกตังปาปัง จระช จัตระชังอัตตสัมภวัง อภิมัตถติทุมเมทัง วชิรังวัมหยังมนิง แปลว่าบาปที่ตนทำไว้ อันเกิดในตน อันมีตนเป็นที่เกิดย่อมย่ำยีซึ่งผู้โง่เขลา เหมือนกับเพชรที่กัดศิลาฉะนั้นดังนี้ ในพระคาถานี้ก็มีคำอธิบายว่า ธรรมดาเพชรย่อมเกิดจากศิลา เกิดจากหินแต่เวลาแก่เข้าก็กลายเป็นเพชรเมื่อศิลานั้นกลายเป็นเพชรเพชรก็กัดศิลา อันเป็นที่เกิดของตนให้เป็นช่องเล็กช่องน้อย ให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยให้เป็นของใช้ไม่ได้ฉันใด บาปที่คนพาลคนชั่วทำ คือบาปที่คนโง่เขลาเบาปัญญากระทำลงไปแล้วก็ย่ำยีตัวเขาเองให้ได้รับความทุกข์ในอบายภูมิทั้งสี่คือนรกเปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉานอยู่ตลอดกาลนานฉะนั้นดังนี้ ก็เป็นอันว่าจบในเรื่องของอุบาสกชื่อว่ามหากาล ที่ได้กระทำความชั่วเอาไว้แล้วในภพชาติปางก่อนๆโดยย่อพอสังเขป เพราะฉะนั้นท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เมื่อเราท่านทั้งหลายได้ฟังเรื่องมหากาลอุบาสกนี้แล้ว ควรจดจำเอาไว้ให้ดีว่า มหากาลอุบาสกนี้ได้ถูกฆ่าตาย โดยไม่ได้ทำความผิดอย่างใดเลย ด้วยบาปกรรมที่ทำไว้ในชาติก่อนดังที่อาตมาแสดงมาแล้วนั่นแหละ เพราะฉะนั้น จึงไม่ควรที่ใครๆ จะให้ความรักความเกลียดความโกรธความโลภความหลง เกิดขึ้นแก่กล้าในใจของตน จนกระทั่งให้กระทำบาปฆ่าตีผู้อื่น ดังอุบาสกนี้เป็นตัวอย่าง คือถึงจะรักก็อย่าให้แรงจนถึงกับทำบาป ถึงจะเกลียดจะโกรธจะโลภจะหลงก็อย่าให้แรงจนถึงกับให้ทำบาปจึงจะเป็นการดี คือเมื่อความรักความเกลียดความโกรธความโลภความหลงเกิดขึ้นในใจของผู้ใดจนแรงกล้า ก็ให้ผู้นั้นรีบหักห้ามไว้เสียให้เบาบางลง ด้วยคิดถึงโทษว่า ถ้าเราทำบาปด้วยความรักอันนี้หรือด้วยความเกลียดความโกรธความโลภความหลงนี้เราก็จะต้องตายไปตกนรกเหมือนกับมหากาลอุบาสก แล้วเกิดมาถูกฆ่าอีกหลายร้อยชาติ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ส่วนมหากาลอุบาสกนั้นได้ถูกฆ่าเพียงร้อยชาติ เพราะอีกไม่ช้าก็จะได้สำเร็จพระนิพพาน เพราะท่านได้เป็นพระโสดาบันแล้ว ธรรมดาพระโสดาบันจะต้องเกิดอีกอย่างนานก็เพียงเจ็ดชาติเท่านั้น เพราะฉะนั้นถึงจะถูกฆ่าอีกก็เพียงเจ็ดชาติ รวมเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดชาติเท่านั้น ถ้าไม่ได้เป็นพระโสดาบัน อุบาสกมหากาลนี้ก็จะต้องถูกฆ่าไปอีกจนนับชาติไม่ถ้วน เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย จึงไม่ควรที่ใครๆ จะทำบาปด้วยความรักหรือความเกลียดความโกรธความโลภความหลงเลยจึงจักเป็นการดี เอาแหละท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้ก็คงจะพอสมควรแก่เวลา อาตมาก็ต้องขอยุติการแสดงธรรมเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ท้ายในที่สุดนี้อาตมาก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน จงเป็นผู้มีแต่ความสุขกายสบายใจมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง มีสติมีปัญญารู้แจ้งแทงตลอดในพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเมื่อบุญบารมีของเราท่านทั้งหลายเต็มเปี่ยมแล้วก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงเข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร